มาเร็วๆ ไปแล้วพี่น้อง <laughs> แขนหายแกก็ไป ไปลูก ไปลูก ไป ฟังทาง ฟังทาง เล็มหยัง หญ้าแห้งอยู่นี่ หนามบักจักเด้นั่น โอ้ย มา ลมมาพอดีพี่น้อง ควายก็ห้าวแหน่จักหน่อย โอ้ย สะดีดสะดิ้ง โอ้ย ใช่ผม เอา เอา ไป <laughs> เย็นสบาย ลมหนาว จักลมฮ้อนน่ะ เช้าหนาว เย็น เป็นฮ้อน บรรยากาศหน้าแล้ง ไป ไป บรรยากาศยามเช้าครับผม เอางัวเอาควายออกล่าม ตามภาษาเกษตรกรบ้านๆ โพนโพนแม่ โพนโพน ไป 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 กินหญ้านะครับ หญ้าหลาย โอ้ย เจอกัน หญ้าไฮ่นาหลายครับ ใส่เขียวๆ เลย เออ ไปแล้วพี่น้อง บ่ให้สุขภาพดีจังได๋ โหด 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 เหยียบหนามนะลูกเด้อ บรรยากาศสบายๆ ครับ โอ้ย มาแล้ว วิถีชาวบ้าน ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เลี้ยงไปถ้าเบิ่งถ้าแยงครับ พอได้เบิ่ง เช้าแหบๆ ครับพี่น้อง ไปไป จะให้ล่ามหม่องใดไปยืนไป ไปลูกไป <laughs> โอ้ย ไงใส่พอมาแล้ว อย่าออกทางเด้อลูก ไป ไป ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ครับ